โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทยาสิทธิสังกับผมปาโต้ครับก็วันนี้ แม่ไม่ได้เจอกันสักประมาณสี่วันได้ครับก็วันนี้ ผม ได้สร้างตัวละครขึ้นมานั่นก็คือตั๊กแตนแต่เป็นตั๊กแตนโหดนะครับแต่ชื่อก็บอกว่าเป็นตั๊กแตนเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมปลดล็อกครบทุกตัวใน เอ อาร์ บี เอส แล้วแบบไม่ต้องโปรนะครับแต่ต้องใช้เวลานานหลายวันหน่อยครับโอ้ยเสียงดังยังเสียง <laughs> เสียงรถดังจัง โอเค แล้วก็แถวบ้านผมฝนตกด้วยครับคือฝนตกหลายวันมากเลยครับไม่รู้ว่าจะทำไงโอเค เดี๋ยวตัวแรกที่เจ้าตั๊กแตนจะต้องเจอเป็นตัวอะไรไปดูกัน และนี่คือตัวแรกที่ตั๊กแตนโหดจะต้องเจอก็คือมังกรนั่นเองนี่เจ้ามังกร ผมไม่ได้ลงคลิปในวันวาเลนไทน์ด้วยไงเออมา เดี๋ยวมาดูกันว่าตั๊กแตน versus มังกรเขาจะเป็นผู้ชนะพร้อมแล้วเริ่ม มังกรจะจัดการแก เฮ้ยเฮ้ยตัวที่โหดที่สุดใน เอ อาร์ บี เอส ตาย What โอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ และนี่คือตัวต่อไปไฮดรานั่นเองมาดูซิว่าสู้กับไฮดราจะเป็นยังไงพร้อมแล้วเอาเริ่ม ไฮดราจะกัดแก พวกเรามีหลายหัวพวกเราตายเอ๊ะ พวกเรา แฮ่ถึงแม้มีหลายหัวแต่ก็สู้เขาไม่ได้ ตั๊กแตนนี่มันบินได้ด้วยไงประเด็น นี่คือประเด็นไว้บนลง ว่าข้าคือไวเวิร์นข้าบินได้เหมือนกัน ไวเวิร์นกู ไปลองเขาว่าบินได้เหมือนกันตัวเองกับตายเอง และนี่คือจระเข้ ข้าคือจระเข้ภูลัสซอลานดูซิว่าแกจะโหดสักแค่ไหนตั๊กแตนแหมมาสิพวกแกอย่าลองของมัน มา ฉันโหดมากโอ้โอ้มันมัน ไอ้ตั๊กแตนโหดมันฆ่าเรียบทุกคนเฮ้ย ระดับความโหดนี้ไม่ธรรมดา มาชิโมซาร่าเลย แหมข้าคือมาชิโมซาร่า กูยังไม่ได้ทันพูดเลยตายไปแล้ว เอ้มาซิโมแอบฉันจะละมันด้วยนะหางที่ฉันที่เป็นหนามแหลมละมันไปกินเพราะว่ามันเหมือนไอ้เก้จิ้งจกเลยดูข้างหลังมันฉันชอบกินจิ้งจก ไอ้ตั๊กแตนตัวนี้มันบอกว่ามันชอบกินจิ้งจกเอาไททันโอบัวไปเลยต่อให้ห้าตัวไปเลยหกตัวไปเลยเออต่อให้แหมพวกเราคือไททันโอบัวโชะมัน มาหกตัวเนี่ยเฮ้ยเก่งเกินไปหรือเปล่าไอ้ตั๊กแตนตัวเนี่ยแหมข้าคือสุดยอดพระเจ้าของ arbs เพราะฉะนั้นมันดูถูกมากเกินไปแล้วนั่นต้องต้องเจอกับข้าสเกิร์ตเนอะดูสิแกจะดูถูกข้าสักแค่ไหน แหมมาสิไอ้สเกิร์ตหน้าโง่ กูยังไม่ได้ทันทุบพื้น เดี๋ยวสเกิร์ตตาย ลองเป็นโคสล็อกดูแหมข้าคือโคสล็อก บอกเลยเฮ้ยไอ้ตั๊กแตนโดด ลองเจอกับ Ancient Human ดูคนม้าคนธนูแล้วก็ คนถือคนถือหอกผมว่าน่าจะสู้มันได้นะคนปาหอกปาไม่กี่ทีก็ตายแล้วดูนะ ดูนะ ปาเลยเฮ้ยมึงไม่ปาหอกเฮ้ยนี่ไงนี่ไงอุ้ยแต่ก็ยังตายอ่ะเฮ้ยเก่งเกินพวก ถ้ามันจะโหดมากเกินไปขนาดนี้นั้นต้องเจอกับพ่อลุงมือปืนเลยอ่าข้าคือล็อกกี้หรือพ่อลุงมือปืนฉันจะจัดการแก ฮ่าดูสิแกจะโหด ข้ายังพูดไม่จบเลยข้าตายแล้ว <laughs> เรียบร้อยผมว่าคอมโมโดไม่น่ารอดอ่ะต่อให้เลยอ่ะต่อให้ต่อให้อ่ะต่อคอมโมโดให้ เออนั่นแหละ เจอสักทีตัวที่สามารถฆ่ามันได้ เออแต่ถ้าคอมโมโดมาหนึ่งนะน่าจะตายนะผมว่าลองดูหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัวนั่นไงผมว่าแล้วว่ามันต้องตาย ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งนะมันตายอยู่แล้ว มันตายอยู่แล้วสิ ต่อไปเป็นโกโลเดอะไจแอน เออแกจะเหิดสักขนาดไหนมันก็ต้องแพ้แค่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยเอ้ยมัน กูพูดไม่ถูกเลยกูตาย โอเคลองเจอเทพเจ้ากอสักสามตัว สามตัวไม่รอดเทพเจ้ากอสามตัวไม่รอดโอ้ยเทพเจ้ากอ และดูเออข้าจะจะจัดแกกับช้างล็อกเก็ตเอ็นรี่อ้ากูตายก่อนหนึ่งอ้ากูก็ตายเหมือนกัน โอเคมาลองเจอกับแมลงวันตัวนี้ดูว่าจะรอดไหมตั๊กแตนเริ่มเอ้พวกเราคือแมลงวัน มันโหดจังเออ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 ฉันโหดระดับเทพโหดระดับเทพนี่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 เออ อ่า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 ฉันชนะมัน นั้นจะต้องมาเจอกับลูกน้องของมันแล้วแหละก็คือไอ้ตั๊กแตนปกติก็คือตั๊กแตนตำข้าวกับตั๊กแตนร่างโหด พวกแกคิดว่าเป็นลูกน้องข้าแล้วจะสู้ข้าได้เหรอ ไม่ครับหัวหน้าพวกเราแค่อยากลองกับหัวหน้าเฉยๆเพราะว่าคนอื่นโดนหัวหน้าฆ่าหมดเลยแล้วหัวหน้าฆ่าลูกน้องเราด้วย แน่จริงก็มาสิ ได้ครับถ้าหัวหน้าอยากท้าทาย อ้า อะไรเนี่ยมันโหดขนาดนั้นเลยเลย บอกแล้วอย่ามาท้าทายกับข้า งานนี้ต้องให้ไทรเซทอปออกมาแล้วแหละเออเออเออฉันจะจัดการแกให้ดูต่อหน้าเลยนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแกคิดเหรอจะฆ่าฉันได้ เอ๊ะเอ๊ะมาสิ ข้าไม่น่าไปยามกับมันเลย เฮ้อข้าตาย โอเคต่อไปเป็น เทริซิโนซอรัสแหมข้าคือเทริซิโนซอรัสเราจะจะมาจัดการแกแหมแกคิดเหรอว่าฆ่าฉันได้เออเออนี่ไงโดนเสียบไปเลย เอ้ยนี่แกมาทำลูกน้องข้าทำไมเดี๋ยวข้าจะจัดการแกให้ดูแก แก แบงกิโลซอรัสเหรอตายซะ อ่าแน่จริงก็มาสิเออ ไม่นะไม่นะ แม่เราไม่ได้ไปท้าทายกับมันเลย เฮ้ยพวกเอ้ยพวกเราต้องมาจัดการมันแล้วแหละเพราะว่ามันโหดเกินหน้าเกินตานะไอ้สเปโน ครับ ทีเล็กผมรู้ว่าพวกเราต้องจัดการมันให้ได้พี่ทีเล็กเออนั้นมาจัดการมันด้วยกันเถอะไอ้สไปโนได้มาเออเออไม่นะไม่นะเออไม่นะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแกไม่สู้ฉันเลยแกสู้ฉันไม่ได้หรือไง เฮ้ยบอลหนึ่งเรียกบอลสองตอนนี้เราต้องการกำลังเสริมแล้วนะไอ้ตั๊กแตนนี่มันอาละวาดไปใหญ่เลย นี่บอลหนึ่งเรียกบอลสองเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแกบอลหนึ่งเรียกบอลสองอะไรหือ ฉันไม่เข้าใจเลยมาฉันจะจัดการแกข้อหาเรียกวอหนึ่งเรียกวอสอง เออแกไม่รู้อำนาจฉันแล้วนี่ไงเอ๊ะเราไม่น่าพยายามกับมันเลย ไอ้วะเวน เออเออเออเมื่อกี้แก ตายเพราะไอ้ร่างเจ็ดของข้าเพราะฉะนั้นแกก็ต้องแพ้ข้าเอ๊ะมาสิอ้ามันปล่อยอะไรมาอ้ากูตาย เออไม่ต้องวอหนึ่งเยี่ยวอสองก็ได้ปัตโต้เจ็ดแค่ฉันก็จัดการมันได้แล้ว โอเค ไอ้ตั๊กแตนนี้ก็ถือว่าโหดในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ให้มันสู้กับไทรเซราทอปส์ร่างโหดดูหน่อยสิ ใครจะชนะมัน <laughs> ไทรเซราทอปส์ร่างโหดชนะ <laughs> จัดการแค่ไม่ได้สิ โอเคสำหรับเจ้าตั๊กแตนเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันโหดมากทุกคน ถึงแม้จะแพ้ให้กับปาโต้เจ็ดไทรเซราทอปส์ตัวโหดแล้วก็ปาโต้แปดแต่ว่าทุกตัวในเกมเนี่ยมันเก็บเรียบเลยนะ มันฆ่าหมดนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องวิทยาสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มาได้แจ้งเตือนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม